Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนพินอินบทที่ 2 กันต่อค่ะ วันนี้เราซือจะพาทุกคนไปรู้จักกับพยัญชนะทั้ง 21 ตัวของพินอินนะคะ ว่าออกเสียงยังไงบ้างค่ะเซิงหมู่หรือว่าพยัญชนะเป็นบทเรียนของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆให้เราซื้อแล้วไปเข้าห้องเรียนพินอินบทที่ 2 กันค่ะ ไปกันเลย ในบทที่ 1 นะคะ พวกเราได้รู้แล้วว่าพินอินนั้นก็คือตัวสะกดเสียงเพื่อช่วยออกเสียงตัวอักษรจีนนั่นเองค่ะ เราได้ฝึกผันนะคะ พินอินของตัวอักษรตัวนี้กันจำได้ไหมคะ ตัวนี้อ่านว่าอะไร เรามาผันกันนะคะ เน อี นี เสียงที่ 3 ค่ะ นี หนี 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 ตัวนี้อ่านว่าหนีนะคะ หมายถึง คุณนั่นเองค่ะ หนี หนี คุณ และเมื่อบทที่แล้วนะคะ เราได้รู้อีกว่าส่วนประกอบของพินอินนั้นมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือเชิงหมู่พยัญชนะ ยื่นหมู่สระ และก็เชิงเตี้ยววรรณยุกต์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราสื่อจะขอสอนเสียงพยัญชนะทั้งหมดก่อนนะคะ มีทั้งหมด 21 ตัวด้วยกันค่ะวันนี้เราจะได้รู้จักว่าแต่ละตัวออกเสียงยังไง พร้อมทั้งตัวอย่างคำศัพท์ในแต่ละเสียงด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูเชิงหมู่แต่ละเสียงพร้อมตัวอย่างค่ะ ไปกันเลยนะคะ พินอินบทที่ 2 พยัญชนะเชิงหมู่ เดี๋ยวเราไปฝึกออกเสียงพยัญชนะ 21 คำ พร้อมตัวอย่างคำศัพท์จีนกันค่ะ ปัว ปัว ปัวอา ปา ปา เลข 8 โพ โพ โพอา พา พา นอนราบ มัว มัว มัวอีมีมีหมีหมี หมี ข้าว ฟัว ฟัว ฟัวอา ฟา ฟา เจริญ เตอ เตอ เตออาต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 ้า ต้า ใหญ่ เธอ เธอ เธออา ทา ทา เขาผู้ชาย เนอ เนอ เนออีนีนีหนีหนี หนี คุณ เลอ เลอ เลออิวลิวลิวหลิวหลิวเลี้ยว เลี้ยว เลขหก เกอ เกอ เกอเออเกอเกอเก๋อเก๋อเก้อ เก้อ ใช้เป็นคำลักษณะนาม เคอ เคอ เคอเออเคอเคอเขอเขอเคอ เคอบทเรียน เฮอ เฮอ เฮอเอาเฮาเฮาเหาเหา เหา ดี จี จี จีอิวจิวจิวจิ๋วจิ๋ว จิ๋ว เลขเก้า ชี ชี ชีอีชี ชี เลขเจ็ด ชี ชี ชีอีชี ชี ตะวันตก ซือ ซือ ซืออือซือซือจือจือจื้อ จื้อ ตัวอักษร ซือ ซือ ซือองชงชงฉง ฉง จาก ซือ ซือ ซืออือซือซือสือสือซื่อ ซื่อ เลขสี่ จือ จือ จือเออเจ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 อ เจอ นี่หรือว่านี้ 吃吃吃อือ吃吃กิน ชื่อ ชื่อ ชื่ออือชื่อชื่อ十十เลข10日日日恩人人人人คน 复习和朗读ทบทวนและอ่านออกเสียงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงพร้อมๆเหล่าซือกันอีกรอบนะคะ พยัญชนะทั้ง 21 ตัวค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือตัว B นะคะ ออกเสียงปัว อย่างเช่นคำว่าปา ปา หมายถึงเลข 8 ค่ะ ไปดูตัวที่ 2 นะคะ ออกเสียงโพตัว P ค่ะ โพ โพ จะต้องมีลมพ่นออกมานิดนึงนะคะ ตัวเพอไม่ใช่ตัวพอพานธรรมดานะคะ แต่มีความเพอเพอมีพลังออกมานิดนึงค่ะ โพ โพ เช่นคำว่าพา พา หมายถึงนอนราบค่ะ อย่าลืมฝึกออกเสียงกับเราซื้อด้วยนะคะ ตัวนี้อ่านออกเสียงว่า มอ ตัว M นะคะ อย่างเช่นคำว่าหมี หมี่ หมายถึงข้าวค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัว F ออกเสียง for คำว่าฟ้า หมายถึงเจริญค่ะ ฟ้า ต่อไปนะคะ ตัว D ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ออกเสียงเดอะนะคะ แต่เป็นเตอะค่ะ เตอ เตอ เช่นคำว่าต้า ต้า หมายถึงใหญ่ค่ะ ไม่ใช่แปลว่าช้างนะคะ แปลว่าใหญ่ค่ะ ต้า แปลว่าใหญ่นะคะ เตอ อาตา ตา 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 ต้า ต้า หมายถึงใหญ่ค่ะ ตัวต่อไปนะคะตัว T นะคะเป็นเสียงเธอ เช่นคำว่าทา ทาแปลว่าเขาผู้ชายค่ะ ตัว N นะคะเนอ หนีตัวนี้เราเรียนไปแล้วนะคะจำได้อยู่นะคะหนีหมายถึงคุณนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเลอตัว L นะคะออกเสียงเลอ เช่นคำว่าเลข6นะคะลิ่ว ลิ่วหมายถึงเลข6ค่ะ เรารู้จักคำว่าเลข8ไปแล้วใช่ไหมคะปาแปลว่าเลข8นั้นนี้ลิ่วแปลว่าเลข6ค่ะตัวเลอค่ะไปดูตัวพยัญชนะตัวต่อไปตัว G นะคะจะออกเสียงเกอตัวนี้อ่านว่าเกอ เกอเป็นคำลักษณะนามนะคะมีความหมายได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วแต่ว่าจะใช้กับคำนามตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทต่อๆไปถ้าเราได้รู้คำศัพท์เกี่ยวกับคำลักษณะนามค่ะต่อไปค่ะคำว่าเคอตัว K ออกเสียงเคอเช่นเคอเคอที่เรากำลังเรียนอยู่นะคะก็คือบทเรียนนั่นเองค่ะเคอ我们在上课พวกเรากำลังเรียนหนังสือกันอยู่นะคะบทเรียนค่ะเคอ ตัว K ค่ะ ต่อไปนะคะเสียงตัว H ออกเสียงเฮอ อย่างเช่นคำว่าเห่าคำนี้เรามักจะได้ยินบ่อยอยู่นะคะหนีเห่าจำได้อยู่นะคะหนีเห่าสวัสดีค่ะเห่าก็คือออกเสียง H นะคะตัวเฮอเห่าเฮอเห่าแปลว่าดีค่ะต่อไปนะคะ J ออกเสียง G ค่ะ G จิ๋วจิ๋วก็คือเลข9ค่ะทุกคน เรารู้จักเลข6ก็คือลิ่วเลข8ก็คือปานะคะจิ๋วก็คือเลข9ค่ะเดี๋ยวไปรู้จักอีกเลขหนึ่งนะคะตัวอักษร Q ค่ะ Q ออกเสียงชีนะคะเฉอะค่ะชี ชีเลข7ค่ะ ต่อไปนะคะตัว X ออกเสียงชีจะเป็นเสียง บวกเฉอะนิดนึงนะคะชีชีชีแปลว่าตะวันตกนะคะศัพท์คำนี้ออกเสียงเดียวกับ ตัวพยัญชนะตัว x นี้เลยนะคะชีชีแปลว่าตะวันตกค่ะ ต่อไปนะคะตัว z ออกเสียงจือการออกเสียง z ตัวนี้นะคะเราจะต้องเอาลิ้นดันที่ฟันข้างในนะคะด้านล่างค่ะแล้วค่อยเปล่งเสียงเจอออกมานะคะจือจะไม่ใช่เสียงจอจานธรรมดานะคะจะเป็นจือ จือ ตัวนี้อ่านออกเสียงว่าจื้อ จื้อเป็นเสียงสี่ค่ะตัวอักษรนั่นเองนะคะจื้อหมายถึงตัวอักษรค่ะ ต่อไปนะคะตัว C นะคะการเริ่มต้นเสียงเหมือนกับตัว Z เมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือเอาลิ้นดันที่ฟันข้างล่างนะคะด้านในนะคะ แล้วค่อยเป็นเสียงชอช้างเฉอะนะคะซือซืออย่างนี้ค่ะซือ คำนี้นะคะอ่านว่าฉง ฉงหมายถึงจากค่ะ อย่าลืมเริ่มต้นตัวเสียงด้วยการเอาลิ้นดันฟันก่อนแล้วค่อยเป็นเฉอะนะคะ จะได้ชัดนะคะฉงฉงอย่างนี้ค่ะ แปลว่าจาก ตัว S ก็เหมือนกันนะคะ ตัว Z ตัว C แล้วก็ตัว S การเริ่มต้นออกเสียงนั้นดันลิ้นไว้ที่ฟันด้านใน ฟันหน้าด้านล่างนะคะ เอาลิ้นดันเอาไว้ แล้วก็เปล่งเสียงตัวนี้ออกเสียงซือนะคะซือ ซื่อไปถึงเลข4ค่ะ ซื่อเลข4ค่ะ วันนี้เราได้ทั้งหลายเลขเลยนะคะ ปาก็คือเลข8 ลิ่วเลข6 จิ๋วเลข9 ชีเลข7 แล้วก็ซื่อตัวนี้นะคะ ตัวซือ ซื่อ ซื่อก็คือเลข4ค่ะ เป็นเสียงที่4ของคำนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ชุดต่อไปนะคะ อีก4ตัวอักษรนี้นะคะ การเริ่มต้นของเสียงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเสียงเจอเหมือนกันนะคะ แต่การเริ่มต้นจะแตกต่างจาก Z ตัวเดียวๆนะคะ ตะกี้ Z ตัวเดียวๆ เราจะดันลิ้นไว้ที่ฟันหน้าด้านในใช่ไหมคะ ด้านล่างใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ เราจะต้องกระดกลิ้นไปด้านบนเพดานค่ะ ก่อนที่จะเปล่งเสียงตัวจือออกมานะคะ จะออกเป็นอย่างนี้นะคะ จือ เราจะอ่านทั้ง Z แล้วก็ ZH ให้ดูนะคะ ลองเปรียบเทียบนะคะ เริ่มจาก Z ก่อนนะคะ Z จะออกเสียงจือ ส่วน ZH จะออกเสียงจือ คนละเสียงนะคะ จือกับจือ คนละเสียงค่ะ ตัวนี้นะคะ เจ้อ เจ้อ หมายถึงนี่หรือนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นช้าๆก่อนฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะชิน พอเราเสียง ZH ปุ๊บ ลิ้นเราจะกระดกขึ้นมาแตะเพดาน ไม่ต้องแตะสนิทนะคะ แตะหลวมๆก็พอค่ะ แต่ให้กระดกด้านบนนะคะ แล้วค่อยเปล่งเสียงตัวเจอออกมานะคะ จือเอเจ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 อ เจอ แปลว่านี่หรือว่านี้ค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้เริ่มต้นเสียงเดียวกันเลยค่ะ แต่ออกเสียงเฉอะนะคะ เหมือนตัว ZH นะคะ ตัวนี้ CH ออกเสียงชื่อ ชื่อ เอาลิ้นแตะเพดานนะคะ ชื่อ ค่อยออกเสียงชอช้างค่ะ เราซื้อจะอ่านเทียบระหว่างตัว C กับ CH นะคะ ตัว C ออกเสียงซือ ตัว CH ออกเสียงชื่อ คนละเสียงนะคะ ซือกับชื่อ ซือ ชื่อ สองเสียงนะคะ แตกต่างค่ะ ตัวนี้นะคะคำว่าชื่อแปลว่ากินค่ะ ชื่อ กินค่ะ ต่อไปค่ะ ตัว sh นะคะ ออกเสียงชื่อ ชื่อ ตะกี้ตัว s ออกเสียงซือใช่ไหมคะ ซือที่แปลว่าซื่อ แปลว่าสี่นะคะ ตัวนี้สือ สือ เลข10ค่ะ สือซื่อ สือซื่อ 10กับ4นะคะ สือซื่อ สือซื่อ 14นะคะ อันนี้สือคือเลข10 ถ้าซื่อเลข4 ออกเสียงให้ชัดๆนะคะ ไม่งั้นตัวเลขผิดนะคะ สือแปลว่า10 ถ้าซื่อแปลว่าเลข4ค่ะ คำสุดท้ายของพยัญชนะในบทนี้นะคะก็คือตัว R ค่ะ ตัว R นะคะหลายคนจะออกเสียงเหมือนรอเรือแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะมันคือเอาลิ้นแตะเพดานค่ะแต่ว่ามันมีเสียงตัวกระดกลิ้นด้วยการเอาลิ้นแตะเพดานแต่เราต้องเปล่งเสียงเยอะเหมือนตัวยอยักษ์มากกว่านะคะออกเสียงแบบนี้ค่ะ รือ รือ ไม่ใช่รือนะคะแต่เป็นรือ ตัวนี้นะคะคำว่าเหรินเหรินหมายถึงคนค่ะเหรินไม่ใช่เหรินนะคะเหรินไม่ถูกนะคะต้องเหริน เหริน ฝึกให้คล่องนะคะเหรินอย่าลืมเอาลิ้นกระดกขึ้นไปนะคะคำว่าจือชือชือยือสี่ตัวนี้นะคะพยัญชนะสุดท้าย ก่อนเปล่งเสียงแต่ละตัวให้เราเอาลิ้นกระดกขึ้นค่ะแต่ถ้าเป็น Z แล้วก็ C แล้วก็ S นะคะอันนั้นต้องเอาลิ้นแตะที่ฟันล่างด้านหน้านะคะด้านในค่ะ ซือชือซืออย่างนี้นะคะ ใหม่ๆก็จะฝึกยากนิดนึงค่ะแต่ค่อยๆฟังแล้วก็ฝึกตามเหล่าซือไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะคุ้นชินค่ะพอเราเห็นพินอินที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะแต่ละตัวเราก็จะวาง ตัวลิ้นตัวอะไรก่อนเริ่มเสียงได้ถูกต้องนะคะ เนี่ยเรากลับมาฝึกอ่านคำศัพท์แล้วก็พยัญชนะแต่ละตัวอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันนะคะปัวโพมัวโฟ
波泼摩佛
ปา
巴
พา
帕
หมี
米
ฟา
发。
ดีมากค่ะต่ออีกบรรทัดหนึ่งนะคะเตอเธอเนอเลอ
的特呢了
ต้า
大
ทา
他
หนี
你
เลี้ยว
六。
很好ไปดูบรรทัดต่อไปค่ะเกอเคอเฮอ
个呵呵
个
个
克
呵
好
好。
下一个ต่อกันนะคะจีชีซี
鸡七西
九
九
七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 。
ต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะเอาลิ้นดันฟันด้านล่างด้านหน้านะคะข้างในก่อนที่จะเปล่งเสียงค่ะ3ตัวนี้นะคะ จือชือซือ
z c s
เอาใหม่อีกรอบค่ะจือชือซือ
z c s
ตัว C ออกเสียงซือ
吃
อย่างนั้นนะคะอีกรอบค่ะจือ
z
ชือ
吃
ซือ
斯
很好四
字
从
虫
四
四。
3ตัวนั้นนะคะออกเสียงยากนิดนึงค่ะไม่เป็นไรค่ะค่อยๆฝึกไปนะคะต่อไปนะคะเอาลิ้นกระดกขึ้นนะคะก่อนที่จะเปล่งเสียงค่ะอ่านตามเราซื้อนะคะจื้อ
知
ชื่อ
吃
ชื่อ
诗
จื้อ
日
เก่งมากค่ะอ่านศัพท์กันนะคะเจ้อ
这
ชื่อ
吃
时
时
人
人。
真棒เก่งมากค่ะ เอาละค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นบทเรียนของเราในบทที่2ของพินอินนะคะพยัญชนะหรือว่าเชิงหมู่ค่ะวันนี้เราเรียนไปทั้งหมด21คำนะคะเดี๋ยวเราสื่อจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ออกเสียงตามนะคะปัวพัวมัวฟัวเตอเทอเนอ เลอ เก เค เฮ จีชีซี ซือ ซือซือ จือ ชื่อ ชื่อ รือ นะคะตอนนี้ตานักเรียนอ่านแล้วค่ะไปเลยค่ะอ่านลองฝึกอ่านดูนะคะ
波泼摩佛的特呢勒格科呵基七西兹茨斯支持是。
เก่งมากค่ะต้องฝึกอีกบ่อยๆนะคะจะได้คล่องๆมากขึ้นค่ะจะได้เปล่งเสียงได้ชัดๆนะคะแต่สำหรับครั้งแรกที่ฝึกได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะคะเราซื้อขอย้ำนิดนึงนะคะอย่างเสียงเออนะคะเป็นเสียงเออไม่ใช่สระเออที่เปล่งออกแต่ว่าเป็นการกดลงคอนะคะอย่างเช่นตัว D T N L เนี่ยค่ะจะเป็นเสียงเออหมดนะคะบรรทัดที่2นะคะ ลองฝึกอีกครั้งหนึ่งตามเราซื้อนะคะเตอ
的
เธอ
特
เนอ
呢
เลอ
了
ดึงเข้าลำคอนะคะเสียงเออที่กดลงลำคออย่าเปล่งออกมานะคะเกอ
个
เคอ
科
เคอ
呵。
คนไทยเราจะถนัดเป็นสระเออซึ่งเปล่งออกนะคะแต่อันนี้จะเป็นเสียงเปล่งกดลงเข้านะคะเป็นเออที่กดลงในลำคอค่ะเก่งมากค่ะค่อยๆฝึกนะคะโดยเฉพาะบรรทัดสุดท้ายนะคะเสียงจือชือซือแล้วก็จือชือชือยือค่อยๆฝึกจนคล่องนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจบบทเรียนของเราเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะทุกคน และอย่าลืมนะคะติดตามพินอินในบทที่3ต่อไปค่ะในชุดพินอินนี้นะคะเราซื้อทำด้วยกันทั้งหมด17บท17ตอนด้วยกันค่ะติดตามฟังให้จบนะคะทุกคน และก่อนจากกันค่ะ เราซื้อขออนุญาตประชาสัมพันธ์หลักสูตรพินอินแบบหยางเหล่าซือนะคะ เรียนออนไลน์ผ่านซูมค่ะ เรียนทั้งหมด 17 คาบ คาบละ 45 นาทีนะคะ จะเรียนสัปดาห์ละ 1-2 คาบ แล้วแต่สะดวกค่ะ จะเป็นการเรียนแบบกลุ่มนะคะ ตั้งแต่ 5-10 คนขึ้นไปค่ะ สมัครได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ สนใจก็ลงชื่อไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราซื้อจะช่วยจัดกลุ่มให้เหมาะสมนะคะ ถ้าครบคนเมื่อไหร่เราสามารถเปิดได้เลยค่ะ ในหลักสูตรนี้นะคะ จ่ายเพียง 4,999 บาทต่อคนแล้วก็ต่อคอร์สค่ะ นับว่าคุ้มมากๆค่ะ เพราะว่าเราสื่อจะสอนให้ออกเสียงอย่างละเอียดเลยนะคะ จะช่วยให้ทุกคนฝึกออกเสียงจีนได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ หลักสูตรนี้นะคะ เราสื่อจัดสำหรับคนเริ่มเรียนจีนใหม่ๆนะคะ ที่ยังไม่เคยรู้จักภาษาจีนเลยก็เรียนได้ค่ะ หรือคนที่มีพื้นฐานแล้วแต่ออกเสียงยังไม่ค่อยชัดนะคะ ก็มาฝึกออกเสียงกันได้ค่ะ เราจะได้เรียนรู้ศัพท์นับร้อยคำด้วยนะคะ ผ่านคอร์สนี้ค่ะ และจะมีการ ฝึกเขียนพื้นฐานอักษรจีนง่ายๆด้วยนะคะ รับรองว่ามาเรียนกับเหล่าซือมีแต่ได้กับได้ค่ะ สนใจนะคะ สแกนไลน์มาคุยกับเหล่าซือเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ลงชื่อไว้ก่อนนะคะ谢谢大家ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน และพบกันค่ะ